ข้าว ช่วงนี้ดวงพี่ไม่ค่อยดีเลยอ่ะ มีที่ไหนดูดวงได้ไหมคะ
โอ้ไม่ได้อะไรสักอย่างเลยพี่บัตร
หนูก็ว่าอย่างนั้นแหละค่ะรู้สึกดวงหนูไม่ค่อยดีเหมือนกันค่ะ
เออ กะว่าจะ ซื้อขนมไงไม่ได้อะไรสักอย่างเลย
ฮะ เราจะไปไหนกันดีคะเนี่ย โอ้ยโอ้ยโอ้ย
เอ้าอาจารย์เอมสวัสดีคะ
อ้าว ไปไหนคะสวัสดีค่ะสวัสดี่ค่ะ
ไปไหนครับเนี่ย
เออดวงไม่ค่อยดีเลยอ่ะ อยากจะไปเช็คดวงชะตาราศี มีวิธีมีที่ไหนไหม
พอดีเลย
เนี่ยดูในแมปแล้วไม่รู้อยู่ตรงไหนเลยค่ะ มันไม่เห็นอะไรเลยอ่ะ มันไม่มีแบบ โชว์ขึ้นมาเลยว่าเฮ้ยเนี่ยดูได้ที่นั่นที่นี่อะไรเงี้ย
ผมมีสลาคนหนึ่งแนะนำครับ
สลา
สลาก็คือหมอดูไทยใหญ่ครับ
ค่ะ
คือเขาดูดวงแม่นมาก
ค่ะ แม่นมาก
ใช่ยิ่งกว่าปลาเป้าอีกนะ
<laughs> เป้าใคร
ปลาเป่าแล้วแม่น
เป้าใครค่ะ แล้ว
จะแนะนำให้รู้จักนะครับเดี๋ยวเราจะ
ไปตอนนี้เลยได้ไหม ว่างถึงแค่ ว่างอยู่2 ชั่วโมงเอง
โอ้ทันอยู่
ไปเลยได้ไหม
ได้ครับ
ได้ไหม
ทันอยู่เนาะได้ค่ะ
ได้ครับได้ครับ
ไปหมดนี่เลยเหรอ
ไปหมดนี้เลยค่ะเพราะว่าวันนี้หนูจะเป็นคนดูดวง
ได้เดี๋ยวพาไปเลยครับ
อ๋อเหรอ
ดวงหนูดีมากแล้วก็อยากจะดูดวงเสริมเข้าไปอีกค่ะ
เหรอ เหรอ อันนี้คือดี ฝั่งนี้คือ
ไม่ดีค่ะ
ไม่ค่อยดีเท่าไหร่โอเค แต่ว่ารู้เราต้องเหยียบเป็นความลับนะ ความลับของเราจะรู้กันเพียง4 คน โอเคนะคะ
ค่ะ
งั้นเราไป ลุยค่ะ
ไปเลยค่ะ
ไปค่ะ
ตามมาเลยค่ะอาจารย์เอม
ไปค่ะ
การทำนายหรือการพยากรณ์เป็นศาสตร์สมัยโบราณที่มีมานาน ทุกวัฒนธรรมในโลกไม่ว่าจะกลุ่มความเชื่อไหน จะมีเรื่องการดูดวงและการพยากรณ์หมด ในทางจิตวิทยาแล้ว การดูดวงเป็นกลไกการรับมือกับความเครียดและความไม่แน่นอนของชีวิต ทั้งเรื่องความรัก การเรียน การทำงาน การเงินและครอบครัว โหราศาสตร์เลยกลายเป็นเครื่องมือที่สามารถเปลี่ยนไปใช้เพื่อความสบายใจได้แบบทันที การดูดวงจะมีคำทำนายสองแบบ คือตรงกับไม่ตรงกับสิ่งที่เราคิดไว้ ถ้าไม่ตรงก็อยู่ที่เราคิดแล้วว่าความต้องการของเราในเรื่องนั้นมันมากพอที่จะทำให้เราทำต่อโดยไม่สนคำทำนาย แต่ถ้าความตั้งใจของเราไม่มากพอ เราก็อาจจะล้มเลิกสิ่งที่เราตั้งใจตอนแรกได้ ประเภทของการดูดวง ลายมือ วันเกิด โหราศาสตร์ ไพ่หรือไพ่ป๊อก และที่นิยมในยุคสมัยปัจจุบันก็คือไพ่ทาโร่ หรือที่เราเรียกติดปากกันก็คือไพ่ยิปซีนั่นเอง มีทั้งดูแบบออฟไลน์ ตัวต่อตัว ออนไลน์ ส่วนบุคคล และไลฟ์สดบนโลกออนไลน์ ส่วนการดูดวงแบบไทยใหญ่ที่เราจะมาดูกันในวันนี้ เดี๋ยวจะให้น้องลูกพีชเป็นคนเล่าให้ฟังต่อเลยครับ
ค่ะ การดูดวงไทยใหญ่วันนี้ เรามาดูกับสลาจินดา หรือเรียกว่าสลาสรพงษ์นั่นเอง จุดเริ่มต้นของอาชีพดูดวงของสลาสรพงษ์นั้น เมื่อ 30 ปีที่แล้ว ที่สลาสรพงษ์ได้ทำการต่อชะตาให้กับเจ้าอาวาสวัดหัวเวียงทำให้หายจากอาการปวดขาจนเดินไม่ได้ กลับมาเดินได้เป็นปกติ ซึ่งก็จะเป็นจุดเริ่มต้นของชื่อเสียงในอาชีพดูดวงของสลาสรพงษ์นั่นเองค่ะ การดูดวงของสลาสรพงษ์จะดูจากวันเดือนปีเกิดและเวลาเกิดก็คือโหราศาสตร์ที่คำนวณจากลัคนาคำนวณจากปฏิทินของไทยใหญ่ที่ชื่อว่าตติทะ ซึ่งจะแตกต่างจากไทยที่จะใช้ปฏิทินนิรายนะและปฏิทินสุริยยาตเมื่อดูใช้การดูลัคนาประจำตัวแล้วนำมาคำนวณกับลัคนาปัจจุบันและอนาคต ผลที่ได้การคำนวณจะนำมาพยากรณ์ชีวิตในอนาคตนั่นเอง เราจะได้เรียนรู้เบื้องต้นว่าช่วงนี้ทำอะไรดี และควรระวังเรื่องเกี่ยวกับอะไรบ้าง เราจะให้ชมวิดีโอเหตุการณ์จริงที่ลูกพีชดูดวงกับสราสรพงษ์จะเป็นอย่างไรนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ขับลูกขับลาต้องระมัดระวังที่สุดนะเพราะพระอาทิตย์ตกมาสั่งปาเนี่ยเดินแต่ขับลูกขับลามันตรงไปเลยนะเนี่ยนะถ้าเกิดอุบัติเหตุเนี่ยนะ
ค่ะ
ราหูทับดาวเสาร์แล้วก็มาเลี้ยงดาวราหูราศีกันมีอาทิตย์ต่างๆราศีน้องราศีกันเนี่ยนะตัวนั้นอันนี้อันตราย
ค่ะ
อันตรายมาบอก
ระมัดระวังเรื่องการเดินทาง
เรื่องการเดินทางเรื่องการเรื่องทางเรื่องการกินเนาะ
การกินอ๋อ
นั่นนะถ้าเดินคนไหลตีลื่นๆลั่นๆต้องระมัดระวังนะ
อืม
นี่ชะตาเขามันสูญไว้ชะตาสูญไปก็อันนี้ก็โค้งมาเข้าอยู่เนาะโชคลาภอย่างอื่นที่ก็มีอยู่โชคลาภเกี่ยวกับตำแหน่งหน้าที่การงานเนี่ยนะหน้าที่การงานดีอยู่นะปีนี้นะหน้าที่การงานมีปัญหา
อืม ค่ะ
มีปัญหา ปัญหาอยู่กับสุขภาพของตัวเองตอนนี้อย่างเร็วนะปีนี้นะวันเสาร์ตั้งแต่อายุ29เนี่ยมันเป็นดาวพระเสาร์ปีสุดท้ายแล้วนะเสาร์10
ค่ะ
ปีพฤหัส19รวมกัน29ใช่ไหมเวลาเนี่ยมันดวงพฤหัสมันหมดแล้วนะปีนี้ ตั้งแต่อายุ29ถึงอายุเท่าไหร่41น้องทำอะไรก็ต้องระมัดระวังที่สุดละ
อืม
โจนั่นนะระมัดระวังที่สุดเลย มันเปลี่ยนมันอยู่ที่ดาวราหู ดาวราหู12 ปีเนี่ยดาวราหูเนี่ยตัวนี้มันราศีมันเข้าก่อน ราศีเข้าก่อนตอนนั้นราหูลงมาที่เข้าตามเลย12
อืม
ปีนะ
ตอนในอ๋อลูกเหตุการณ์เกี่ยวกับเนอเป็นเนอมือเนอโทรศัพท์เนอมือถือให้ไหนอ๋อก็
นั่น
มีชื่อเสียงอยู่อินแล้วก็ต้องที่มีชื่อเสียงขึ้นกว่าแทมแนว
อ๋ออนาคตตั้งนานนะก็ที่ฮาวานั่นนะมันปิดตัวเนี่ยมันเข้าประแสกมานะก็ต้องทำตัวลีๆเนาะอันนั้นทำตัวลีๆปรับที่ตัวลีๆแต่พูดที่จะอะไรก็พูดลีๆสั่งลีๆนะมันจะมีปัญหาเนาะ
อ๋ออ๋อ ค่ะ ค่ะ
จะมีปัญหาเท่าเก้า29นี่ไปถึงอายุ41เนี่ยแต่ทำอะไรก็ต้องมาระวังอย่าลงทุนกล้าขายขายอย่าเอาเงินฟุ่มเฟือยลงเปิดอาจจะลงทุนกล้าอะไรเปิดร้านเปิดอย่าห้ามเลย
อืม อืม
ทำเมื่อเราก็เก่งเหมือนนั่นแหละ
อืม ได้แล้ว
โอ้ว้าว
จองดีไรเป็นดาราเนี่ยอ๋อ
ชะตาน้องนะเป็นดาวน้องดาวหนึ่งนะน้องนะคิดมากกันนะตั้งแต่เป็นมนุษย์มานะกลุ่มเป็นอันนั่นกลุ่มเป็นอันนี้กลุ่มเป็นอันนั้นคิดสปาสปีนะกลุ่มเป็นจอมอันที่จิตจะต้องการเนี่ยนะ
ค่ะ อ๋ออ๋อ
จงแม่น
ใครเป็นที่หนึ่งอ๋อ
นั่นน่ะมันเปลี่ยนตัวนี้นะมันเหลือเนี่ยมันเปลี่ยนตัวนี้แหละ
อ๋อ
แล้วก็มันเปลี่ยนดาวพฤหัสบดีอยู่ในมันแห้งขนาดที่สุดตัวนี้มันเปลี่ยนตัวนี้แห้งนะ ดาวพฤหัสตัวนี้มันเปลี่ยนมหาตริกงอยู่ราศีธนูตัวนี้นะดาวพฤหัสตัวนี้นะแห้งขนาดที่สุดอนาคตตั้งนานน้องจะเลยโด่งดังขนาดที่สุดแหละนะอนาคต้
โอ ขนลุกเกาะกันเร็ว <laughs> เกาะกันเร็ว
จะโด่งดังมากเลยเนี่ย
จะโด่งดังจูดังกับชื่อกับเสียงกับนานาต่างๆ
โอ้โห
โอ้สาธุ
มันจะขึ้นมา น้องตัวโด่งดังนะดาวพฤหัสตัวนี้มันมหาตรีกุงอ่ะตั้งแต่40กว่าๆเนี่ยจนถึงอายุ62ช่วงนั้นน่ะดังขนาดเลยอ่ะ
ว้าว
ดังอะไรสะสมบัติมีโคกมีอย่างมีบ้านมีจ้องมีอย่างมีตำแหน่งหน้าที่การงานหน้าต่าง
โอ้
มีครบ
ๆมีครบหมดเลย
อ๋อมีครบ
มีครบ
มาอยู่ๆมาเองก็เร็ว
นึกว่า
อ๋อบั้นปลายชีวิตสบายแล้วค่ะ <laughs> ได้ค่ะ
ค่ะฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะคะ
ตอนนี้
<laughs> ทุกคนเป็นภาษาขีพยาน
หลังจากที่มีบริการดูดวงให้แล้ว ยังมีบริการทำเทียนเพื่อเสริมความเป็นสิริมงคล ประสบความสำเร็จ สมปรารถนา ไส้ในของเทียนจะเป็นยันที่เขียนข้อมูลเกี่ยวกับผู้ทำพิธี และเลือกสิ่งที่เป็นความเสริมสิริมงคลที่ต้องการ มาถึงตรงนี้แล้วอยากรู้กันหรือยังคะว่าค่าครูเท่าไหร่ คำตอบก็คือ 100 บาทนั่นเองค่ะ สามารถมาดูดวงได้ทุกวัน ยกเว้นวันพระนะคะ สุดท้ายแล้วการดูดวงเป็นความเชื่อและความชอบส่วนบุคคล เป็นเรื่องของความสบายใจมากกว่า ส่วนจะเชื่อหรือไม่นั้น ก็อยู่ที่วิจารณญาณของแต่ละบุคคล การชอบดูดวงนั้นไม่ผิด แต่ไม่ชอบดูดวงก็ไม่ผิดเช่นกันค่ะ วัยรุ่นในปัจจุบันก็หันมาดูดวงเป็นกิจกรรมคลายเครียด อยากได้ที่พึ่งพิงทางใจ หมอดูก็รับฟังทุกเรื่องราว และไม่ตัดสินใจ ใช้ไพ่หรือเลขลัคนาเป็นสิ่งตัดสิน เพราะด้วยการเข้าถึงง่าย ถ้าไม่ถูกใจก็แค่เปลี่ยนแค่นั้นเอง แต่ก็อย่าลืมนะว่า การพยากรณ์อาจจะมีถูกมีผิด ไม่ว่าดวงของเราจะเป็นอย่างไร เพราะฉะนั้นเราควรจะดูดวงอย่างมีสตินะคะ ไม่เก็บไปคิดมาก และไม่ประมาทอยู่เสมอ แล้วการดูดวงจะเป็นกิจกรรมคลายเครียดได้เลยนะคะทุกคน
ค่ะงั้นเดี๋ยววันนี้เราก็ต้องขอขอบคุณนะคะ
อืม
สลาสรพงษ์นะคะที่ได้ชื่อว่าสรพงษ์เพราะว่าอะไรนะคะหน้าตาเหมือนสรพงษ์เหมือนจริงๆนะคะ
เออ
เขาเกิดปีเดียวกันด้วยนะ
หน้าตา เกิดปีเดียวกันแล้วก็หน้าตาดีด้วยใช่ไหมคะงั้น
ค่ะ
เออ
เดี๋ยววันนี้นะคะเราขอลาท่านผู้ชมไปก่อนนะคะลาหูหูไปก่อนนะคะแล้วพบกันใหม่ EP หน้ารู้เรียนเล่นนะคะจะพาน้องๆพาหูหูนะคะไปพบกับใครไปพบกับเรื่องอะไรแล้วก็จะเป็นที่ไหนพี่บัตรกับพี่พีทจะยังอยู่หรือเปล่านะคะพบกัน EP หน้าค่ะสำหรับ EP นี้นะคะก็ต้องอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดแชร์ ค่ะแล้วก็ติดตามเราได้นะคะทาง Facebook ค่ะ MHSICT Fanpage นะคะ YouTube ค่ะ MHSICT ค่ะนอกจากนั้นแล้วเรายังมี TikTok แล้วก็ IG ค่ะ MHSICT Knowledge Park นะคะแล้วกลับมาพบกัน EP หน้า พบกับพี่พีทพบกับพี่บัตรพบกับพี่ข้าวและพบกับพี่เอ็มหรือเปล่าพบกันใหม่ลุ้นกัน EP หน้าบ๊ายบายค่ะ